เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับผมวันนี้เรามาอัปเดตกิจกรรมเดือน 3 กันนะครับ ก็เดือนนี้มาค่อนข้างช้านะ เพราะว่าข่าวประกาศจากเว็บก็มาวันที่ 1 แล้ว แล้วผมก็ติด Go Tour โจโตอยู่ด้วยนะฮะ ยังไงวันนี้ก็พร้อมแล้วครับผมมาเรามาอัปเดตข่าวกันเลยครับ สำหรับกิจกรรมเดือนมีนานะครับ ก็ยังมีอัปเดตไม่หมดนะครับผมยังไงก็ฟังเท่าที่รู้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมบอส 5 ดาวประจำเดือนนี้ครับสำหรับบอส 5 ดาวเดือนนี้นะครับผมก็ยังประกาศไม่ครบทั้งเดือนนะฮะก็ประกาศมาแค่ 2 ตัวเองนะครับ ตัวแรกนะครับผมคาปูโคเคโคนะฮะหรือว่าทาปูโคโคนั่นเองนะครับบอสตัวนี้นะครับอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 1 มีนานะครับถึงวันที่ 15 มีนาเวลา 10 โมงนะครับต่อไปนะครับผมทอร์เนลอสนะครับหรือว่าทอนาดัสร่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมการกลับมารอบนี้นะครับทำให้เรามีโอกาสลุ้น shiny ด้วยนะครับตามภาพเลยนะโดยบอสตัวนี้นะครับจะอยู่กับเราตั้งแต่วันที่ 15 นะครับหลัง 10 โมงถึงวันที่ 22 นะครับผมเวลา 10 โมงแหละสำหรับบอสหลัง 10 โมงของวันที่ 22 นะครับจนถึงวันที่ 5 นะครับผมก็ยังไม่ประกาศนะถ้าดูจากตารางแล้วเนี่ยมัน 2 อาทิตย์นะครับมันเท่ากับคาปูโคเคโคเลยนะครับอาจจะเป็นคาปูตัวอื่นก็ได้นะมาให้เราจับนะครับยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะว่าบอสตัวไหนจะมาต่อนะครับผมจบเรื่องบอสแล้วมาต่อกัน Raid Hound ประจำเดือนนี้กันเลยนะครับ Raid Hound นะครับคืออะไรขอย้ำสั้นๆนิดนึงนะครับผม Raid Hound คือกิจกรรมตีบอสนะครับที่จัดขึ้นระหว่าง 6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งของทุกวันพุธเลยนะครับผมก็จะมีบอส 5 กะโหลกมาเกิดให้เราตีนะโดยบอสก็แล้วแต่ช่วงนั้นนะครับว่าจะเป็นบอสอะไรนะฮะก็ขออภัยอีกครั้งนึงนะครับที่คลิปมันมาช้านะพอดีติด Go Tour โจโตอย่างที่แจ้งนะครับผมก็ขอเหมาไปเลยนะครับผมว่าบอสวันที่ 2 และวันที่ 9 นะฮะไม่ทันแล้วนะครับผม <laughs> คือคาปูโคเคโคนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าทุกคนคงจะจัดกันไปเยอะแล้วนะขออภัยทุกคนที่มันช้านะเพราะว่ามันติดกิจกรรมใหญ่ต้นเดือนจริงๆนะแล้วมันก็มาช้าแล้วก็ทำ art ไปด้วยนะฮะสังเกตว่า art เดือนนี้นี่มันสุดยอดไปเลย <laughs> และต่อไปนะครับผมวันพุธที่ 16 นะครับคือเทอร์เนลอสนะครับร่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมก็มี Raid Hound ให้ตีนะครับใครที่ต้องการล่า shiny รวมทั้งผมด้วยนะจะได้อัดคลิปสักทีนะทุกคนขออภัยนะไม่ได้อัดคลิปเลยนะเดี๋ยวจะมาอัดตอนนี้นะครับผมนะส่วนวันที่ 23 และวันที่ 30 นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศนะอย่างที่ผมบอกนะผมเดาว่าน่าจะเป็นคาปูตัวใหม่สักตัวหนึ่งนะครับอยู่ให้เราตีอีก 2 อาทิตย์นะครับผมยังไงก็รอติดตามกันนะสำหรับต่อไปนะครับเรามาพูดกันถึง Community Day กันเลยดีกว่านะครับโดยเดือนนี้นะครับจะจัดในวันอาทิตย์ที่ 13 นะครับเวลา 11 โมงถึง 5 โมงเย็นเช่นเคยนะฮะโดยกิจกรรมวันนี้นะครับจะมีเจ้าแซนนะครับหรือว่าแซนชิวนะฮะน้องแซนนี่มา 2 ร่างเลยนะทั้งอโลล่าแล้วก็ร่าง normal form นะฮะของคันโตใช่ไหมยังไงก็ไปล่ากันได้นะก็จะมี shiny ทั้ง 2 ร่างเลยนะก็แปลว่ากิจกรรมนี้เราจะได้ shiny ถึง 4 ตัวเลยนะครับผมว่าก็ดีนะผมว่าดีเหมือนกันนะแม้ว่าตัวมันจะไม่ค่อยได้ใช้ก็ตาม <laughs> ยังไงก็รอดูท่าก่อนแล้วกันนะครับเผื่อท่าจะดีนะยังไงก็รออัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอาทิตย์นี้แล้วนะอาทิตย์นี้แล้วนะอย่าลืมไปล่ากันนะฮะไปกันไวนิดนึงนะครับผมไปกันส่วนของ Spotlight Hour กันต่อเลยนะครับนิดนึงนะครับแนะนำ Spotlight Hour นะฮะคือกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกวันอังคารในเวลา 6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะฮะแต่ละสัปดาห์นะฮะก็จะมีโปเกมอนชนิดหนึ่งนะครับเกิดขึ้นเยอะเป็นพิเศษในช่วงเวลานั้นนะครับโดยมีอะไรบ้างมาดูกันเลยสำหรับสัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่2ไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับมันไม่ทันแล้วนะครับคลิปมาช้านะครับผมก็ขอไปไวๆนะไม่ได้พูดรายละเอียดนะคือเจ้าคาระคาระและทามะทามะนะฮะทำไมต้องชื่อใกล้กันด้วย <laughs> สำหรับสัปดาห์ต่อไปนะครับผมวันที่ 15 นะครับคือเจ้ากาดี้นะครับสำหรับโบนัสวันนี้นะครับจับแล้วจะได้ Stardust คูณ 2 นะสำหรับอังคารต่อไปนะครับผมอังคารที่ 22 นะครับคือเจ้าอุโซกี้นะครับโบนัสวันนี้นะครับผมจับเราจะได้ EXP คูณ 2 นะครับผมสำหรับอังคารสุดท้ายนะครับอังคารที่ 29 นะครับอยู่กับเจ้าพาลาสนะครับผมก็โบนัสวันนี้นะครับจับเราจะได้ลูกอมคูณ 2 นะครับสำหรับ Shiny นะครับรอบนี้ก็มีให้ลุ้นทุกตัวเลยนะครับตามภาพที่ขึ้นโชว์เลยนะครับก็ขอให้โชคดีได้ Shiny แล้วกันแต่ก็อย่าไปหวังมันเลยนะ <laughs> มันโคตรยากเลยฮะมาพูดกันถึงไข่ Mega บ้างนะครับผมไข่ Mega เดือนนี้มีทั้งหมด 3 ตัวนะฮะโดยวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะครับจะเป็นเจ้าเมกาฟูจิกิบานะนะครับหลังจากนั้นนะครับผมสัปดาห์ที่ 15 ถึง 22 นะครับคือเจ้ามิมิล็อบนะครับผมหรือว่าเจ้ากระต่ายแสนน่ารักของเรานะฮะและสัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนนี้นะครับยาวไปจนถึงเดือนหน้านะครับผมวันที่ 22 นะครับถึงวันที่ 5 เมษายนนะครับคือเมกาลิซาดอนวายนะครับโดยเมกาทั้ง 3 ตัวนะครับเมื่อตีเสร็จก็มีโอกาสลุ้น Shiny ทั้ง 3 ตัวเลยนะแต่เป็นร่างธรรมดานะครับอันก่อนสุดท้ายนะผมคือบัตรตีบอสฟรีประจำสัปดาห์นะครับก็ยังแจกอยู่นะทุกวันจันทร์นะก็เรียกว่าแจกไปเนี่ยใช้เหรียญปิกาคอย1เหรียญนะครับในการซื้อนะก็จะได้บัตรตีบอสนะครับบัตรรีโมทนะแล้วก็ของอื่นๆนะครับทุกวันจันทร์นะอย่าลืมใช้กันนะครับผมอันสุดท้ายนะครับสำหรับอัปเดตกิจกรรมของเราในเดือนนี้นะครับผมคือกล่องรางวัล quest 7 วันนะครับสำหรับเดือนนี้นะฮะคือเจ้าอโลล่าคิวคอนนะครับผมน่ารักเชียวนะแต่สี Shiny ก็ไม่ค่อยจะต่างเท่าไหร่นะครับ <laughs> โดยจะเริ่มแจกรางวัลตั้งแต่วันพุธที่ 2 นะครับถึงวันเสาร์ที่ 2 เมษายนนะครับผมใครที่อยากจะลุ้น Shiny นะก็ขยันทำ quest กันนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตของเดือนมีนาคมนะฮะยังไงก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันมาช้าจริงๆทุกคนกิจกรรมของเกมเนี่ยประกาศช้ามากนะครับในเดือนนี้นะฮะแล้วผมก็ดันติด Go Tour โชโตด้วยนะครับผมนะก็เลยคลิปช้าไปหลายวันเลยนะยังไงเดือนหน้าก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับโอเควันนี้ไปแล้วนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ Active อยู่นะเข้ามาคุยกับผมตอนใน Discord ได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดี